สวัสดีครับพบกับช่อง PJ Family นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับพัดลมไม่หมุนนะครับ อะไรก็ดีหมดครับได้ยินเสียงดังค้างอืออือนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะครับ เบอร์หนึ่งก่อน เราจะได้ยินเสียงดังอือนะครับ ตอนนี้ไฟเข้าสั่นนะครับมือจับรู้สึกว่าสั่นแล้วแต่ว่าไม่หมุนนะครับลองเบอร์สองดูนะครับ เบอร์สองนะครับเริ่มอืดหมุนนิดๆนะครับ สังเกตว่าเริ่มจะหมุนนิดๆนะครับพัดลมไม่มีแรงพัดลมแกนฝืดนะครับเราก็จะมาแก้กันนะครับแก้อย่างไรดีนะครับเราจะหมุนนะครับเห็นไหมครับนิดๆนะครับ ตอนนี้ฝืดมากนะครับเบอร์หนึ่งไม่สามารถทำงานได้นะครับหมุนนิดๆแสดงว่าพัดลมแกนฝืดนะครับมันต้องมีอะไรที่ไปทำให้แกนมันฝืดเราจะทำอย่างไรให้มัน ลื่นไหลได้นะครับเดี๋ยวมาพบกันนะครับวิธีการ แก้ปัญหาพัดลมแกนฝืดนะครับ บางท่านอาจจะว่า มอเตอร์เสียจริงๆไม่เสียนะครับแต่มันฝืดมันหมุนไม่ได้ครับมันไม่มีแรงครับเรามาดูกันครับว่าเราจะทำอย่างไรดีนะครับ ตอนนี้เริ่มออกแล้วครับ ครับที่พัดลมนะครับมันจะมีตัวล็อกเราเอาตัวล็อกออกก่อนนะครับแล้วก็จะมีร่องสำหรับยึดไม่ให้มันหลุดนะครับแล้วก็ค่อยงัดนิดนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรางัดออกแล้วครับ ได้ไหม ตอนนี้เราได้เอาพัดลมออกแล้วนะครับจะเห็นแกนกลางตอนนี้ ตรงนี้นะครับเราก็ ถอด พัดลมออก โดยหมุนไปทางขวาครับตามเข็มนาฬิกานะครับ พัดลมออก โอ้จะสังเกตว่า จับแล้วหมุนไม่ได้ครับฝืดมากนะครับ พัดลมนะครับถ้าเราดูใกล้ๆนะครับจะเห็นแกน พัดลมเดี๋ยวเราขยับมาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ แกนพัดลมของเรานั้นค่อนข้างจะ สกปรกเลยนะครับ เขาเรียกว่า พวก น้ำมันนะครับมันแห้งมันกังนะครับน้ำมันหมดสภาพแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการ ทำความสะอาด ครับมาถึงตรงนี้นะครับบางท่านอาจจะทำความสะอาดได้เลยนะครับแต่เพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับเราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ วิธีการถอดพัดลมก็ไม่ยากครับหมุน มีตัว เกี่ยวข้องไม่กี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงพัดลม สำคัญตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามัน เนี่ยตัวนี้ครับ เอามือแตะดูนะครับจะเหนียวนะครับเพราะว่าน้ำมัน หรือจาระบีนะครับเมื่อใช้เป็นนานๆเข้ามันจะมีความเข้มข้นเหมือน น้ำมันในครัวนะครับถ้าเราผัดแล้วกระเด็นลงพื้นลองเหยียบดูนะครับจะเหนียวนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วิธีการอันดับที่2ก็คือเราต้องทำความสะอาดแกนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ วิธีก็ไม่ยากครับอุปกรณ์ของเรา ก็จะใช้น้ำมันเบนซินก็ได้หรือจะใช้น้ำยาล้างเล็บของแม่บ้านก็ได้ครับใช้ไม่ปริมาณไม่มากนิดเดียวเองครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราใช้ในการซ่อมพัดลมครั้งนี้นะครับก็เป็น วัสดุง่ายๆครับในบ้านเรามีนะครับเช่นน้ำมันเครื่องอาจจะเป็นน้ำมันเครื่องที่เหลือจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับในกะลอนใช้นิดเดียวครับอันที่2ก็คือสำลีครับอันที่3ก็คือน้ำยาล้างเล็บครับ นี่เราใช้น้ำยาล้างเล็บของแม่บ้านกันครับเรามีอยู่แล้วนะครับ กับขั้นต่อไปครับเพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะครับจะได้ไม่บังเราจะถอดออกหมดเลยนะครับ ใช้ไขควงนะครับหมุน เอาน็อตนะครับ น็อตล็อกตรงนี้ก็มีอยู่แค่3ตัวนะครับ เรียกล็อกม่านหน้าพัดลม สำหรับการซ่อมนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามองเห็นนะครับตรงนี้ ถอดออกมานะครับ ตอนนี้เราก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปนะครับเราก็นำน้ำยาล้างเล็บนะครับ เอาจุกออกนะครับ แล้วก็สำลีนะครับ ใช้ไม่มากครับนิดเดียวนะครับเพื่อมาทำความสะอาด พัดลมนะครับ แล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด บริเวณแกนครับจับมันหมุน จะเห็นว่าสำลีเริ่มดำนะครับทำความสะอาดได้แล้วนะครับ เราจะทำความสะอาดสัก2ครั้งนะครับ เพราะว่ายังฝืดอยู่ ล้างเพื่อเอาน้ำมันนะครับน้ำมันเก่าที่เราหยอดหรือจาระบีนะครับบางคนอาจจะใช้จาระบี ซึ่งจาระบีนี้ใช้ไม่นานครับก็จะฝืดเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำความสะอาดล้าง ล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูครับเริ่มดีขึ้นครับ ถ้าใช้ดีแล้วล้างสองข้างครับมันจะได้เอี่ยมขึ้นนะครับ ล้างข้างที่สองครับ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านหน้าครับจะฝืด คิดว่าเอี่ยมแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาหยอดน้ำมันนะครับการหยอดน้ำมันก็ไม่ยากครับเนี่ยครับหยอดที่แกนข้างบนนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงไปนะครับถ้าจะให้สะดวกก็คือจับมันหงายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็พัดใช้มือช่วยหมุนนะครับเพื่อให้น้ำมันได้เข้าไปอยู่ในแกนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ การหมุนค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับเป็นการทดสอบ ครับหลังจากที่เรา ล้างแล้วก็หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาทดสอบว่าเราใส่พัดลม นะครับ แล้ว มันจะหมุนดีหรือไม่นะครับแล้วก็ทดสอบก่อนที่เราจะ ประกอบคืนนะครับ ตอนเรามาดูนะครับ วิธีหมุนก็หมุนย้อน ส่วนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วเราลองกดดูนะครับ พัดลมเราเริ่มหมุนแล้วครับ ลมแรงขึ้นนะครับ ใช้ได้นะครับไม่ยุ่งยากเลยครับ ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับเราก็จะ ไม่ต้องซื้อพัดลมใหม่ไปอีกนานครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเดี๋ยวเราจะประกอบคืนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ